ที่มาของการใช้คำว่าไชโย ในการกล่าวอวยชัยอวยพร ในระหว่างวันที่ 20 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2456 หรือเมื่อ 109 ปีที่แล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงนำเสือปากกองพลหลวงรักษาพระองค์ และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เดินทางไกลจากพระราชวังสนามจันทร์ ไปบวงสรวงสังเวยพระเจดีย์พระนเรศวรที่ริมหนองสาหร่าย เมืองสุพรรณบุรี ในการนั้นล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ได้ทรงเริ่มธรรมเนียมประชุมสวดมนต์เย็นขึ้นเป็นครั้งแรก ในระหว่างประทับแรมที่กำแพงแสนเมื่อวันพุธที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2456 โดยได้เสด็จลงที่หน้าพระพราเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทรงนำสวดมนต์เมื่อสวดมนต์จบแล้ว ร้องสรรเสริญพระบารมีและเป่าแตรยาวต่ำ นับเป็นจบการนมัสการ แต่เดิมที่บทร้องสรรเสริญพระบารมีนั้น ต่างเหล่าต่างมีคำร้องต่างๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสุดท้ายที่ทรงว่าชะนี้มักจะร้องเพี้ยนเป็นชะนี จนยากที่แก้ให้หายได้ นอกจากแปลงคำเสียใหม่ เช้าวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2456 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระราชนิพนธ์แปลงบทร้องสรรเสริญพระบารมีเป็น ข้าวรพุทธเจ้า เอามเนและศิรกรานนพพระภูมิบาล บุญณอดิเรกเอกบรมจักรินทร์พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิรเพราะพระบริบาลผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสหริต ดั่ง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัยชโย เมื่อเสร็จการพระราชพิธีบวงสรวงสังเวยเจดีย์ยุทธหัตถี ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2456 แล้ว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ได้เสด็จประทับบนเกย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสือป่าและทหารกับตำรวจภูธร ที่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ณที่นั้น เดินแถวถวายตัว ทรงประนมมนต์ให้และเมื่อเดินผ่านที่ประทับนั้นต่างคนร้อง ไชโยเป็นคำอวยชัย นับจากนั้นมาจึงนิยมกล่าวคำอวยชัยว่าไชโย ไชโย ไชโยแทนการโห่แล้วรับหิ้วสามลาดังที่เคยใช้กันมาแต่โบราณ